สวัสดีครับ ในโลกที่ยุคการแข่งขันสูงแบบนี้ ทุกแบรนด์ ทุกสินค้า หรือแม้กระทั่งภาพยนตร์ ต่างก็ต้องหาทางโปรโมตตัวเอง ให้เป็นที่น่าจดจำกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ บางเจ้าก็ทำโฆษณาซึ้งๆ บางเจ้าก็ทำโฆษณาฮาๆแต่มีอยู่ประเทศหนึ่งที่เวลาโปรโมทอะไรที โดยเฉพาะหนังฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูดเนี่ย พวกเขาต้องเล่นใหญ่จัดเต็ม ชนิดที่ว่าคนทั้งโลกต้องหันมามอง และประเทศที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือประเทศไทยนั่นเองครับ ล่าสุดนี้เอง โลกโซเชียลแทบแตก เมื่อมีภาพและคลิปของไดโนเสาร์ขนาดมหึมาแหวกว่ายอยู่กลางแม่น้ำสายหลักใจกลางกรุงเทพทำเอาทั้งคนไทยและชาวต่างชาติฮือฮากันยกใหญ่ว่านี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพสุดไวรัลนี้กันครับ ว่ามันคืออะไรและทำไมการโปรโมทหนังในไทยครั้งนี้ ถึงยิ่งใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอีกแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ เริ่มต้นขึ้นเมื่อโลกโซเชียลต่างพากันแชร์ภาพสุดตะลึง ของไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดมหึมา ที่มีแผงบนหลังเป็นเอกลักษณ์กำลังแหวกว่ายอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีฉากหลังเป็นแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นวัดอรุณ สะพานภูมิพล หรือแม้กระทั่งห้างหรูอย่างไอคอนสยาม ภาพเหล่านี้สร้างความฮือฮาและกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่การค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์แต่อย่างใด แต่มันเป็นแคมเปญโปรโมทสุดอลังการของภาพยนตร์เรื่องใหม่ในจักรวาลไดโนเสาร์ที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ Jurassic World Rebirth หรือในชื่อไทยว่ากำเนิดชีวิตใหม่นั่นเองครับ โดยไดโนเสาร์ที่เราเห็นก็คือสไปโนซอรัสซึ่งมีวิถีชีวิตกึ่งบกกึ่งน้ำ การนำมันมาโปรโมทในแม่น้ำจึงเป็นไอเดียที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ แต่เหตุผลที่ต้องจัดเต็มขนาดนี้ไม่ใช่แค่เพราะหนังฟอร์มยักษ์เท่านั้นนะครับ แต่เป็นเพราะภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth ได้ใช้ประเทศไทยเป็นโลเคชั่นหลักในการถ่ายทำเกือบทั้งเรื่อง โดยเฉพาะจังหวัดภาคใต้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของธรรมชาติอย่างกระบี่ พังงา และตรัง งานนี้จึงเปรียบเสมือนการประกาศให้ทั้งโลกรู้ว่า ฉากสุดตระการตาในหนังเรื่องนี้ คือความงดงามของประเทศไทยของเรานั่นเองครับสำหรับผมแล้วการโปรโมทในลักษณะนี้มันยอดเยี่ยมมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่การบอกว่า หนังจะเข้าแล้วนะ มาดูกัน แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์อย่างเต็มรูปแบบ คือการดึงเอาความสวยงามของประเทศไทย ไปนำเสนอบนจอภาพยนตร์ระดับโลก มันทำให้คนทั่วโลกได้เห็นฉากเหล่านี้และเกิดความสงสัยว่าที่นี่ที่ไหน สวยจัง แล้วมันก็จะกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาลเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการเป็น location ถ่ายทำหนังระดับโลกได้อย่างสบายๆ และทีมงานโปรโมทของไทย ก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยจริงๆครับ ที่สามารถสร้างกระแสไวรัลให้คนพูดถึงได้ขนาดนี้ ผมเชื่อว่าหลังจากหนังเรื่องนี้ฉายจบ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะต้องปักหมุดตามรอยหนังที่กระบี่พังงาและตรังกันอย่างแน่นอนครับ แน่นอนครับว่าเมื่อภาพไดโนเสาร์บุกกรุง มันเป็นไวรัลไปทั่วโลกขนาดนี้ ก็มีชาวต่างชาติจากหลากหลายประเทศ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง เริ่มจากคอมเมนต์แรกนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นตื่นเต้นแบบสุดๆเลยครับ เขาบอกว่า นี่คือการตลาดที่อัจฉริยะที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย มันทำให้ผมอยากจองตั๋วเครื่องบินไปกรุงเทพเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ย อยากไปดูไดโนเสาร์กับตาตัวเองบ้าง ส่วนความคิดเห็นนี้นะครับ ก็มาแนวติดตลก เขาบอกว่า โอ้พระเจ้า ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่ของกองทัพเรือซะอีก ไทยแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆ บางคนนะครับ ก็มองในมุมที่จริงจังขึ้นมาหน่อย เขาบอกว่า เอาตรงๆนะ มันก็เป็นแค่ทุ่นลอยน้ำขนาดใหญ่ อันที่จริงมันก็เป็นทุ่นที่เท่มาก แต่สุดท้ายมันก็คือทุ่นลอยน้ำนั่นแหละ เป็นการตลาดที่ดีนะ ผมยอมรับ มีคนที่มองไปถึงเรื่องผลกระทบเลยนะครับ โดยคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า ประเทศไทยสมควรได้รับการยอมรับแบบนี้แล้วจริงๆ เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยที่สุดในโลก และผู้คนใจดีมาก ดีใจที่หนังฟอร์มยักษ์เลือกที่จะนำเสนอความงามของที่นี่ แน่นอนว่าต้องมีคนสงสัยในเทคนิคที่ใช้ครับ เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ ผมสงสัยนิดหน่อย นั่นคือหุ่นยนต์ animatronic จริงๆ ที่ลอยอยู่ในน้ำ หรือว่าเป็นแค่ CGI ที่ทำมาเพื่อโปรโมท ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน มันก็ดูเหมือนจริงมากๆเลย ความคิดเห็นนี้นะครับ เปรียบเทียบกับอีเวนต์อื่นได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่า ตอนแรกก็ Squid Game คราวนี้ Jurassic World กรุงเทพกำลังจะกลายเป็นเมืองหลวง แห่งการโปรโมทสุดปั่นของโลกแล้วสินะ ต่อไปจะมีอะไรอีก ยาน Star Destroyer บินผ่านหน้าวัดอรุณอย่างนั้นเหรอ คนนี้นะครับมาแนวชื่นชมในความใส่ใจรายละเอียดครับ เขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ไดโนเสาร์ผมต้องขอยกนิ้วให้เลย การเอาสไปโนซอรัสมาไว้ในแม่น้ำสายหลักเนี่ย มันถูกต้องตามหลักชีววิทยาของมันเป๊ะๆเลยนะ ทีมการตลาดทำการบ้านดีจริงๆ มุมมองของคนที่เป็นห่วงสวัสดิภาพของคนแถวนั้นก็มีนะครับ เขาบอกว่า ผมนี่สงสัยคนหาปลาเลย ลองนึกภาพตามสิกำลังเหวี่ยงแหอยู่ดีๆ หันมาอีกทีเจอไดโนเสาร์กำลังว่ายน้ำผ่านหน้า คนต่อมานะครับ มาในมุมมองของคนรักหนัง เขาบอกว่า นี่มันพาผมกลับไปตอนที่ผมเป็นเด็ก ที่ได้ดู Jurassic Park ครั้งแรกเลย ความรู้สึกแบบ ถ้ามันมีอยู่จริงล่ะ มันคือสิ่งที่การโปรโมทนี้ทำสำเร็จ ยอดเยี่ยมจริงๆ มีคนนะครับที่อดไม่ได้ที่จะชื่นชมทีมงานเบื้องหลังครับ เขาบอกว่า ผมสนใจเรื่องเบื้องหลังการทำงานมากกว่าอีกนะ ว่าพวกเขาย้ายของใหญ่ขนาดนี้ผ่านเมืองที่วุ่นวาย แล้วเอาลงแม่น้ำได้ยังไง ทีมงานเบื้องหลังเนี่ย สมควรได้โบนัสจริงๆ บางคนนะครับก็เสียดายที่พลาดโอกาสไป เขาบอกว่า ฉันเพิ่งกลับจากกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้วเอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพลาดของดีแบบนี้ไป สงสัยต้องหาเรื่องกลับไปอีกรอบซะแล้ว ความคิดเห็นนี้นะครับ มองการไกลไปถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยครับ เขาบอกว่านี่มันเป็นมากกว่าการโปรโมทหนังนะ แต่มันคือการโฆษณาการท่องเที่ยวของทั้งประเทศเลย การเอาแลนด์มาร์คมาโชว์แบบนี้เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก ผมว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวของพวกเขาต้องพุ่งขึ้นอีกแน่ๆ ส่วนคนนี้นะครับก็มาแบบติดตลกครับ เขาบอกว่า โอเค มันเท่มาก แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วแบบนี้เรือข้ามฟากจะยังวิ่งอยู่ไหม ผมต้องใช้ข้ามไปทำงานนะ ความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ชวนให้จินตนาการไปไกลเลยครับ เขาบอกว่าป่าในแม่น้ำในวันนั้น คงเป็นวันที่แปลกที่สุดในชีวิตของพวกมันเลย คงคุยกันว่า เฮ้เพื่อน เห็นไอ้เข้ตัวใหม่นั้นไหม แผงหลังมันใหญ่ชะมัด บางคนนะครับ ก็มาแนวสงสัยแบบตรงๆเลยครับ เขาบอกว่า แล้วงบประมาณที่ใช้สำหรับเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มาจากไหน มาจากสตูดิโอหนัง หรือว่ารัฐบาลไทยช่วยออก อยากรู้จริงๆ และปิดท้ายด้วยความคิดเห็นที่เหมือนจะสับสนเล็กน้อยครับ เขาบอกว่า สรุปว่ามันเป็นแค่การโปรโมทหนังใช่ไหม ไม่ได้มีไดโนเสาร์หลุดออกมาจริงๆใช่ไหม ช่วยบอกผมที เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ จะเห็นได้เลยนะครับว่าแคมเปญนี้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามจริงๆ ไม่ใช่แค่ในแง่ของการโปรโมทภาพยนตร์ แต่ยังรวมไปถึงการโปรโมทการท่องเที่ยว และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยอีกด้วย มันคือข้อพิสูจน์ว่าประเทศของเรากลายเป็นศูนย์รวมอีเวนต์ระดับโลกไปแล้วจริงๆครับ และเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า ในอนาคตจะมีหนังเรื่องไหน หรืออีเวนต์อะไร มาสร้างความยิ่งใหญ่ และจัดเต็มแบบนี้ให้เราได้ทึ่งกันอีกนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้าง ชอบการโปรโมทแบบนี้กันไหมครับ และใครที่ได้ไปดู Jurassic World Rebirth มาแล้ว หนังสนุกสมคำล่ำลือหรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ